เกาชนิดที่แบบหนังหลุดยังไม่หายคันอ่ะ
อื
อืม
ม อานุภาพรุนแรงนะตัวบุ้งอ่ะหนีหนีหนี
อืม
หนีนะฮะหนีก่อนนะทุกคนนะครับ
นี่นะ เอฟ ซี ท่านบรรยากาศล่าสุดเนาะ
นี่นะครับทุกคนนะ ประมาณหนึ่งฟุตนะไม่ใช่ครึ่งฟุตนะฮะโอเคนะฮะเข้าใจผิดขออภัยข้อมูลนะฮะ จะเห็นว่า ส่วนตอนนะฮะสี่ถึงห้านะครับผมนะเขาจะเว้นเอาไว้ประมาณ นะหนึ่งฟุตนะครับผมนะน่าจะเป็นสังวานจุดที่สองเนาะนะผมจะเห็นว่าเขาจะไม่ได้ทำครีบขึ้นไปเนาะนะผมเห็นไหมฮะเห็นชัดเจนเลยนะ เอฟ ซี นะฮะอ่านี่นะครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม เอฟ ซี จากญี่ปุ่นสวัสดีครับผมสวัสดีน้องเสือเช้าๆกดให้แล้วลูก
ตามได้ชมวันนี้เขามีเปิดตัวนะพี่เสือ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณวิไลวันครับผมวันนี้มีงานเปิดตัว
ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที
นะฮะ
พี อะไรนะ
ที พี โกโก้ครับผม
เอาเราเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังคือเราแค่พูดให้รู้จักแต่ยังไม่มีงาน
อ๋อวันนั้นคือไม่ได้เปิดตัว
ใช่วันนี้คือเปิดตัว
พูดให้รู้จักเฉยๆ
วันนี้ยังเปิดตัวเป็นทางการครับผม
อ๋อวันนั้นผมนึกว่าเปิดตัวทางการ
เนี่ย <coughs> ครับนะก็จะมีเดินแบบ
อ๋อ
น้องพลอยน้องน้ำมนต์เดินแบบ
วันนี้มีการเปิดตัวแบบเป็นทางการวันนั้นคือพูดให้รู้จักเฉยๆอ๋อผมนึกว่าตัวใหม่
แล้วก็รำด้วยนะ ครับ ดีมากเลยวันนี้เพราะว่า
นึกว่าที่ทีพีโกโก้ วี สอง
<laughs> เพราะเราไม่เห็นน้องน้องน้ำมนต์รำมานะโอ้นานมาก
โอ้แสดงว่าวันนี้จะเป็นวันที่แบบเราได้เห็น
เกือบปีแล้วนะครับเกือบปีแล้วที่เราไม่เห็นน้องน้ำมนต์รำนะฮะ
ปีที่ไม่ได้รำให้โชว์ เอฟ ซี โชว์คุณหนุ่มแล้ว
ใช่นะครับ
นะรอบนี้เราจะได้เห็นเนาะ
รอดูกันนะฮะ รอดูกันนะฮะบรรยากาศในเช้าวันนี้นะฮะ
โอเคครับผม
นะยังไม่ทราบเวลาที่แน่ชัดนะครับผมน่าจะประมาณสัก นะตามมาตรฐานที่เราเคยจัดงานเนาะนะฮะแปดโมงครึ่งเก้าโมงประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะฮะยังไงก็รอรับชมกันเนาะนะครับผม อ่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ ขอบคุณแอดมินนะฮะที่ดูแลช่องนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะพอดีพี่เสือเพิ่งลงจากจักรยานไฟฟ้านะฮะแล้วยังไม่ได้ตั้งกล้องนะครับผม ขี่น้องเหลืองมานะฮะพี่เสือตั้งชื่อว่าน้องเหลืองนะฮะ จักรยานไฟฟ้านะครับที่ได้รับมอบมาจากท่านผู้ใหญ่ใจบุญมานะครับผมนะประหยัดน้ำมันทุกคนเนาะนะครับ คือนะเราขี่รถยนต์ไปกลับไปกลับนะวันหนึ่งมันก็หลายกิโลเนาะนะ ก็เป็นเงินหลายสิบบาทต่อวันนะครับผมนะครับ อ่ะพี่นิกลงมา ลงมาเร็วเร็วคนเก่งคนเก่งลงมาลงมาไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไปลงมาลงมาลงมาโอ้คิดถึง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  คิดถึงคิดถึงรัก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  เป็นอะไรเดี๋ยวไม่ซื้อไก่ให้กินเลย วันนี้จะซื้อไก่มาให้สิบไม้จะกินไหมไก่เนี่ย ฮะ ไก่สิบไม้เนี่ยจะกินไหมเนี่ยฮะค่าคิดปังเนี่ย จะกินไหมไก่เนี่ย อ่ะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวพี่เสือจะเดินไปดูตรงนู้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะฮะตรงจุดนั้นนะฮะหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ แต่หลายท่านอาจจะทราบแล้วนะทุกคนดูนะครับ เห็นไหมครับผม นะต้นไม้ ใหญ่มาก สูงมากนะครับทุกคน แล้วก็เยอะมากนะฮะหลายต้นเลยนะทุกคนดูนะครับ เห็นไหมครับ โน่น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 ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้นะฮะ นะอยู่ตรงไหน นะฮะอยู่ตรงนี้ เอ๊ะเด็กๆอย่าวิ่งสิ นี่นะฮะ อยู่ตรงตำแหน่ง ระหว่างบ้านพี่เหน่ง นะที่เป็นบ้านห้องน้ำนะฮะกับบ้านนกดาวสองหลังนั่นเองนะครับผม นะคาดว่าเขาจะทำเป็นรั้วนะทุกคนเนาะนะครับ เป็นต้นไม้สูงมากทุกคนนะครับ สูงประมาณสองเมตรครึ่งนะครับ หนึ่งเออใช่ถูกแล้วนะฮะ สูงประมาณสองเมตรครึ่งนะครับผมนี่นะเห็นไหมครับผม นะครับนี่นะฮะต้นไม้นะครับ โอ้เยอะมากหลายต้นด้วยนะทุกคนนะเดาว่าประมาณสักสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปด สามสิบไม่ต่ำกว่าสามสิบนะเผลอๆอาจจะสี่สิบต้นนะทุกคนนะครับ นะต้นไม้ประมาณสี่สิบต้นนะฮะตอนนี้นะเขาเอามาปลูกไว้นะครับ นะรอดูว่าเขาจะปลูกเป็นแนวแบบไหนนะทุกคนนะครับอืมสวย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 นะฮะ สวยจริงๆนะครับ นะดูลักษณะแล้วก็จะคล้ายๆดูแบบเป็นสัดเป็นส่วนนะฮะดูมีรั้วรอบขอบชิดเป็นส่วนตัวอะไรแบบนี้นะฮะ นะรู้แต่ว่านะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ นะเกิดความสวยงามเกิดความเขียวขจีนะฮะที่ทุ่งนาลุงพล นะฮะ โอ้นะครับ ไม่แน่ทุกคนนะตอนที่พี่เสือยกบ้านนกดาวมานะพี่เสือก็อาจจะทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบ้านพี่เสือแค่สามเมตรนะครับ คือคุณลุงให้ที่